เฮ้ย เบื่อหน่ายมาก ตอนนี้ โอเค วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Team Fortress 2 นะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อุ้ย ไพโล เดี๋ยว ผมไม่ค่อยอยากใช้ปืนพกอ่ะคือปืนพกมันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะฮัลโหล อู้ เอามาเลยตอนนี้ มายังไงเนี่ย เดี๋ยวมายังไงเนี่ย เดี๋ยว กลับไปเอาเลือดแล้วก็เอากระสุนก่อน เรียบร้อย อะไร อยู่ดีท่านโซเจอร์ก็กรีดร้องออกมา กรีดร้องแบบน่าสงสารด้วยนะท่าน อ้าว โอ้ยโอ้ยเฉียดหัวเฮ้อโดน damage 15ไป โอ้โห ไปสิ กลัวอะไร โอ้ my god อย่างน้อย damage นี่ก็คงที่เดี๋ยว เอาเดี๋ยวอะไรมาไงมาไงเนี่ย spy เดี๋ยว ท่านมายังไงเนี่ยท่าน โอ้ spy ช่างไปเลย ช่างมันใช่ไหม นั่นแหละ โอ้ sniper ตายซะเถอะท่าน <laughs> ไป อุ้ย โดนยิงครับท่านเอ้ย spy เห็นละมันปลอมตัว ขนมาแรงนะท่านเฮ้ย ท่านมาในระยะเผาขนเลยนะ เดี๋ยวโดนยิงตายแล้วท่าน เป็นไร อุ้ย บัง spy มันปลอมตัวมาครับท่านโอ้โหมันปลอมเป็นผมด้วยนะ รับไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องมีคนเดียวเท่านั้นอุ้ยใจบด มาไงเนี่ย หีบ ไปไงมาไงเนี่ย อุ้ยตกใจหมด ไม่ได้เลย หมออยู่ไหนท่านโอ้นั่นเลย โอ้ตาย Mission end in 10 โอ้ยไม่น่าทานแล้วทุกคน ยังไม่ถึง checkpoint เลยอ่ะอะไรกันเนี่ย เขาต่อเวลาให้เราทุกครั้งเลยนะ ไม่ต้องต่อหรอกต่อจนชินแล้วนาย เดี๋ยว ขอบคุณ โอ้ยแพ้อะไรเดี๋ยวนึกว่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ่ะ เอากดผิด โอ้เลเวล9 map อะไรดี เอาซับวีนี่เลยกันนะ โอ้โห โอเค Swift Weather คืออะไรอ่ะ คือ map นี้ไม่เคยเล่นจริงๆนะ Swift Weather เนี่ย คือ map ที่มันเป็น map community เยอะอยู่นะเกมเนี้ย คือมันเยอะจนผมแยกไม่ออกเลยอันไหนมันเป็น map ทางการอันไหนมันเป็น map community อ่ะโอ้โห ไม่รู้จะเยอะเป็นไหนเนี่ย โอเคอย่าตกใจกับหน้าที่คุณลุง neighbor ของผมนะหน้าโปรไฟล์ผม <laughs> ผมไม่เป็นไรแล้วโอ้ยดีไง map community ครับท่านโอ้โห โอเคใกล้เสร็จแล้วทุกคนมา ตอนนี้เล่นอะไรดี Soldier หน่อย เป็นตัวที่ผมชอบเล่นที่สุดเลยนะ ไม่ได้ชอบตรงอาวุธนะคือชอบตรงลักษณะนิสัยอ่ะ คือแบบ Soldier เราก็รู้กันว่าเป็นคนบ้าใช่ไหมคล้ายๆกับคนบ้าหน่อยอ่ะ ไปใช้สงคราม อะไร หวัดดี ว่าไงเพื่อน ว่าไง ว่าไง no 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 อะไรเนี่ยอะไรครับท่าน เอ้า <laughs> ตายเดี๋ยวแค่ยิงไปมั่วๆเองนะเอาเตะออก ส่วนใหญ่เขาโหวตยังไงผมก็โหวตอย่างนั้นเลยนะ โอ้ปืนไม่ได้ใจเลย จริงมีได้เลยคิดอยู่นะแต่ใช้ไม่ค่อยถนัดอะรัศมีระเบิดมันน้อยอะ ว่าไงพี่น้องทั้งหลายโบริโต้ด็อกบีโดนแบนแล้ว พระเจ้าจอร์จ ว่าไงครับท่านทำไม Heavy มันซ้อนกันสองตัวเนี่ย พอเถอะท่าน แกไปอีกแล้ว โอ้ยกดผิดคือเขาไปทำผิดอะไรเนี่ยฮะ คือผมสงสัยเขาไปทำผิดอะไรถึงเขาได้โดนเตะกันขนาดนี้สวัสดีท่าน อ้ว ไม่เป็นไร เกิดไปโอ้ สวัสดีบิ๊กชีต <laughs> ทีม heavy นาย คือแบดบีดมันได้อยู่นะ damage แต่ว่า โอ้โห เล่นละ โอ้ ไปเลย งานนี้ผมไม่ค่อยชอบต้องแก้มือหน่อย ล่วงเลยครับท่าน ล่วงเลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง อยู่ใกล้ขนาดนี้ทำไมจะไม่โดน ตาย แตกหนึ่งครับคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยเก่ง sniper กลัวโดนยิงตายไปเลย สวัสดี heavy ไป เงียบนิดนึงมันต้องใช้สมาธิขั้นสูง ไม่เป็นไรครับท่าน โหท่านเอาท่านจะมาจิก heavy ผมทำไมท่าน ท่าน medic โอ้ผมมี Razorback ผมไม่เป็นไร โดนจิ้มหลังก็กลับไปฟาด spy ก็ได้นะ อะไร นายก็ไปสิ ไม้จาวี่เราจะไปแอบอยู่ด้านไกล อยู่โจงแจ้งขนาดนี้มันจะไม่เป็นไรเหรอนาย ทางมันอยู่ทางนั้นนะ ท่านถ้าจะมาจิกผมไม่ได้ยิงก็ไม่โดนอีกโอ้ยปวดหัว ไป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  ไปเพื่อนเขาย้ายที่กันแล้วไปไปไป ระหว่างนี้ก็มีอะไรก็ยิงใส่ทีเดียวเลย มันดี อุ้ย Medic Medic อยู่ไหน ข้าพเจ้าต้องการ medic <laughs> ข้าพเจ้าต้องการ medic อะไรกันเนี่ยเพื่อนกลัวเหรอ กลัวก็บอกมา อาวุธ เป็นไงมาไงเนี่ย โอ้โห เพื่อนไม่เป็นไรหรอกนะ มาสิ ไม่ heavy มันเยอะจังเลยอะ heavy มันมีกี่คนเนี่ยโอ้โห heavy มี4คน โอ้ย จะตกอะไรตอนนี้ครับท่าน ฮะโอ้ยสวัสดีแม่สาวน้อยระเบิดมาแต่ไกลเลยท่าน ผมไม่เชื่อ เอาผมต้องย้ายไปทีมแดงอะทีมมันไม่สมดุลกันอะ อะไรเนี่ย โอ้อะไรอะทีมไม่สมดุลกันก็ต้องย้ายทีมไม่เป็นไร เอาเดี๋ยว เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย ต้นมัน มาขึ้นไปแอบบนที่สูงแล้วเขาจะไม่มีใครเห็น ไม่แต่ว่าเขาจะไม่มีเอาท้อนมาคิวเรา เรียบร้อย เฮ้ยนายเหมือนเราเลยอะบากินอะนายไม่เคยมีใครเหมือนกันในขนาดนี้ มันเป็นสไตล์ปะ โอ้ย
Allow me to go for that scout.
โอ้โห Heavy เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยท่านเดี๋ยวโอ้โห Heavy ท่านมาจากไหน มันถอยหลังแล้วครับรถถอยหลังแล้วพี่น้อง มันต้องแอบลักลอบมาสักที่ใดสักที่หนึ่งที่ผมไม่รู้ อยู่ไกลๆครับคุณมาอยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ตรงนี้เลย มันจะไกลไปเปล่า มันไกลไป เรียบร้อยเฮ้ยติดคุณผู้ชมติด มันติดเฮวี่เลยแล้วมันยิง มา
I thought was
ขอบคุณมาก
flanking.
เพื่อนโจสโกะอะไร คงไม่มีใครมาด่าแล้วใช่ไหม มันไม่โดนอ่ะมันไม่ได้ยิงเลยมันไม่ได้มุมอ่ะเฮ้ยแย่แย่มาก
Yo, someone's
ไปอยู่ด้านล่างดีกว่า
heavy bots.
อะไร จะบ่นอะไรก็มากมาเถอะท่าน เรียบร้อย โลเกอู้ เดี๋ยวท่าน จะหลบทำไมข้าพระเจ้าไม่เห็นท่าน เดี๋ยวข้าพเจ้าไม่เห็น มา ออกมาสิเพื่อนรออะไรครับท่าน ยิงเผื่อมันจะมี spy กระสุนก็มีเพียงพอครับไม่เป็นไรมี17นัด
Fly heavy.
เอาไม่โดนโอ้ยเฉียดหัว เดี๋ยว ไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้เดี๋ยว ก็ใกล้ๆหัวแล้วนะทำไมยังไม่โดนอ่ะโอ้ไม่โอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮฟวี่ โอ้โห ขอบคุณมากเพื่อนเฮฟวี่ต้องอยู่ที่ไหน เรียบร้อย เอาอะไรโอ้โหเดี๋ยวเฮฟวี่มาจากไหน จะมาจากไหนอีกเนี่ยโอ้โห คือลักลอบเข้าบ้านนี้ทำไมฮะ จะมาตรงๆให้ยิงก็ไม่ได้นะท่าน ดีมากดีมาก เฮ้ยอย่าบัง เฮ้ยอ่าน โอ้ วัด มีสปายแถวนี้ นั่นแหละ เด็กหนึ่งครับท่านโอ้ยทำไมเซิร์ฟเวอร์นี่มันมีแต่คนแบบไม่อะไรอ่ะคือแบบยังเหมือนเป็น new player อ่ะคือความคิดส่วนตัวนะ คือผมเข้าเซิร์ฟไหนทีไรคือแบบมีแต่ pro player ทั้งนั้นเลยอ่ะ
Good target practice.
นะ ฝีมือไม่ค่อยไวอ่ะ นี่เขากลัว sniper กันหรือไง ไหว ฮะ <laughs> ยิงเพื่อนไป เรียบร้อย เดี๋ยว อ๋อเหมือนเราแบบเราทำให้คนนั้นเขาแค้นเราใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรครับท่าน กระสุนกระสุนกระสุนกับท่าน เปิดให้ข้าไปเดี๋ยวนี้ อ้าวที่เติมกระสุนละอ๋อนี่ไง แหมใจหายหมดท่าน มา อ๋อฮะ ว่าไง เดี๋ยว Demoman มาจากไหน เออโอ้ยจะมาเอาไว้ถามอะไรก็ชนะไปเลยสิท่าน โอ้โห นั่นไง ได้เวลา kill time คือถ้า BSMG ยังไม่ว่าเลยนะ แหม ได้7หัวครับคราวนี้ รอบนี้ได้7หัว โอเค โอเค Let's go Mike เพื่อนมาจากไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โห มา โอเค โอ้ไม่มีศัตรูเลยอะอะไรอะ สวัสดี มัน จะไปเตะเขาทำไมนะฮะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด หวัดดี หวัดดีเพื่อน <laughs> ยังไม่กินเร็วโอ้โหแล้วจะไปสวัสดีเขาทำไมเนี่ย นี่คือดาบในตำนานของเรา ทำไมแกเตี้ยจังเลยอะ engineer เขาน่าจะรู้กันอยู่นะ แต่ละทีมนี่โอ้โห ทำไมไม่โดนเนี่ยมันมีร่องให้ลอง พร้อมแล้วจะมาทางเดียวกันเราทำไม ไปไหนหมดเนี่ย หลอกให้ละอายเลย ออกมาแล้ว เอ้า โหรอบนี้ไม่ได้แล้วทุกคน มี sniper เข้ามาอะไรเนี่ย ได้ของใหม่อีกแล้วอะไรกันโอ้ Air Strike โอ้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้มานานมากแล้วทุกคน Air Strike เนี่ยโอ้โหใช้เลย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้ามากที่ประทาน Air Strike มาให้ คือสิ่งนี้ผมอยากได้มานานมากแล้วทุกคนมา คือมันจะยิงรัวตอนที่แบบมัน ตอนที่ rocket jump อยู่ไง แหมท่านเอาตายเลยเชียว เฮ้ย เฮ้ย เลยเอาเรียบร้อยมา เลย ว้า อาบวชไปด้วยอาบวชไปด้วยเลย แอบไปทุกคน มาความฝันผมเป็นจริงแล้ว Air Strike มาแล้วทุกคน อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว อ่าน ความเสียหายจาก rocket jump ลดลง 15% ความเร็วในการโจมตีระเบิดและขนาดที่เราอ๋อ นี่ไงความเสียหายลดแต่ว่ามันยิงรัวขึ้น มันเป็นปกติของปืนเลยครับ คือถ้าปืนไหนมันยิงรัวแล้ว damage มันก็ต้องน้อยอยู่นะ แต่ถ้าปืนไหนมันแบบ damage มันเยอะอ่ะ มันก็ต้องยิงแบบ ยิงช้านิดนึง เฮ้ย อ้าว spy มา มาสิท่าน ไพโล อุ้ยอุ้ยท่าน มาได้ไงท่าน เอ้า spy ยิงโดนเฉย ไม่ธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย จะ unmute อันนี้ได้ไหมไอ้ ยาสุกิโจสุกุอะไรนั่นน่ะ unmute ได้ไหมคือตอนนี้รำคาญพี่แกมาก โอเคไปปิดเสียงแล้ว เรียบร้อยครับท่าน อ่าฮะโอเคไป It's time ทุกคนมาต้องขอบคุณพระเจ้าที่ประทาน airstrike มาให้ผม คือผมชอบ airstrike มากอะโอ้โหเฮ้ยมาจากไหนโทษโทษโทษ มา คุณเล่นเล่นเฉยๆอู้ spy spy เอาไว้โอ้โห Medic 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 หาย ไม่ดุก <laughs> เมดุกหาย เออแหละ กลัว sniper มันสอยร่วงระหว่างที่ผมบินอยู่อะไม่ใช่อะไรโอ้ยอะไรเนี่ย <gasps> Medic medic I need medic อุ้ย อุ้ยอุ้ยแอะ คือมันก็พอฉวยได้อยู่นะไอ้เจ้าพวก heavy พวกเนี้ย แล้วมันเดินช้าไม่ใช่อะไรหรอกมา spy เล่นบ้างทีนี้ spy ไม่ค่อยได้ออกลงเลย <laughs> นะโอเคกดตัว B เพื่อปลอมตัวนะก็จะสุ่มมาให้เองโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับความฝันผมก็เป็นจริงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจผมนะทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ